แล้วครับก็สวัสดีกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมมัดแคสเกมเมอร์ก่อนอยู่ในรายการ GG Gamer Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Point Blank นะครับหรือ PB นะครับเป็นเกมจากค่าย Garena นะฮะ โอเค เนี่ยครับของในตัวผมก็จะใช้เป็นปืน Kiss SV Midnight Blue แล้วก็ Glock มีก็เป็นพลั่ว ความแรงแม่งนี่บอกไว้เลยพลั่วนี่ เป็นมีดที่แรงมาก ความแรง100ว้าฟันทีเดียวตาย ตายเฉพาะตัว110หรือว่าเลือด100ที่ไม่ใส่เกราะนะฮะ เลือด100ที่ไม่ใส่เกราะนี่ตายแน่นอนนะเรามาหาห้องเล่นกันดีกว่านะครับ ห้องนี้กันดีกว่า ขอปรับเสียงนิดนึง50ก็พอ เดี๋ยวฟังเสียงเกมไม่รู้เรื่องเวลาฝ่ายตรงข้ามบุกขยื่นคลาดเคลื่อนเข้ามา
Okay, let's go.
ไม่ฟังผมโดนกด ได้เดี๋ยวผมจะไปกู้ศักดิ์ศรีคืนให้กับฝั่งนะครับ
Headshot.
จัดไป2ตัว เช็คเช็คเช็คมีไหมไม่มี เก็บเสียงนิดนึง มาแล้วมาแล้ว ทางข้างหน้านะครับ1ตัว ไม่มี เพื่อนเดินนะโห อย่าเพิ่งเดินสิเดินมาบอลสิน้อง มาแล้วมาแล้วข้างบนนะครับแท่นนะครับแท่น ไปไปไปเดี๋ยวพี่จัดการเองน้อง
Chain headshot.
โอ้ยไม่ทันนะครับโอ้คิดนี่ วัดกับอักนี่ไม่รู้เรื่องนะฮะ <laughs> โอ้ย
Okay, let's go.
ดูคุณภาพทีมผมสิ จะไหวไหมเนี่ย
Fire in the hole. Fire in the hole.
อ้นแบบ
Fire in the hole.
ดาวลงไป
Fire in the hole.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีหนึ่งตัวนี่นี่นี่ ข้างหลังมา
Fire in the hole!
ใช่ป่าวว่าเห็นเสียงยิงมาจากข้างหลัง นั่นไง
Headshot.
ลงไปหนทางอีกยาวไกลพ่อหนุ่มน้อย ข้างหลังไม่มีนะครับ เหลือตัวเดียวแล้ว ตานี้น่าจะง่าย อุ้ย ตกใจ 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 ลืมฟังเสียง ลองเล่นซองดูดิแฟ เปิดมาเล่นไปแค่ 2-3 ครั้งเอง
Bomb has been planted.
จะวางทำไมล่ะลูกมันเดินมาแล้ว นั่นโดน อีกตัวหนึ่งมาแอบ อ๋อ ฉลาด ฉลาด เรามันกู้ แล้วค่อยไปยิง กู้แล้ว กู้แล้ว มึงจะชมไปเมื่อกี้ความฉลาดนี่หายหมด นะครับ ตานี้
Bomb defused. Win.
ไม่เยอะเลยอะมาห้องใหม่เล่นกันดีกว่านะครับ แต่เหมือนเล่นห้องนี้เราจะไม่ขึ้นนะครับ ฉายา ว่าแล้วทำไมวันนี้มันเล่นแปลกๆ ปกติมันจะเล่นลั่น3กับระเบิด นะฮะ ไม่รู้เพื่อนผมมาเล่นไว้แล้วลืมเปลี่ยนหรือเปล่า เซิร์ฟ77เซิร์ฟเดิมปะวะ ไม่น่าจะใช่เซิร์ฟเดิม มีตอมาในด้วย นี่ไง ลักสวิว ลักวิว ลักสวิว This moment getting it on.
Okay, let's go.
โอ้ยทีมเราตามอีกแล้ว เมื่อกี้เราจะเล่นซองใช่ไหม ตอนนี้เรามาเล่นซองกันดีกว่า มาตอนนี้เรามาเล่นซองกัน ข้างหลังเจ้าน่ะ โอ้ยแม่นมาก สวดยอด หลังไม่มีน้อง อยู่ในบีครับ อยู่ในบี ฟังเสียงคีย์บอร์ดไหมฮะ Find the hole Find the hole ข้างหลังอ่ะ เฮ้ย มันมึงเห็นระเบิดไหมน่ะสองลูกน่ะที่พื้นน่ะเมื่อกี้เห็นไหมน่ะ คิดถูกแล้วที่เจ้าไม่เข้าไปวาง วิ่งไปไหนมันอยู่ข้างบน บอก นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลย โอ้โหนี่เดี๋ยวป๋าจัดการเองป๋าเล่นซอง เดี๋ยวป๋าจะจัดการเองด้วยซอง
Okay, let's go.
หัวป๋าควงซอง ไม่รู้ว่าป๋าจะไปได้ไกลแค่ไหน ตาหน้าเล่นคิดเหมือนเดิม ว่าพอเหอะ เมื่อกี้มีปืนอ่ะปืนเก็บไม่ได้ อะไรวะเนี่ย เฟี้ยวมาก อุ๊ยรอด อ้าวมีระเบิดข้างในลืมดู โทษโทษโทษ
All right, let's move out.
นั่นไงผมว่าแล้วมีหนึ่งตัวแน่นอน ไวไว วิวูขี้ไม่โลด ข้างบนเย่ ตีสกอร์ขึ้นมาเป็น1-3นะครับ ตามไปต้องหลายวิน
Okay, let's go.
สู้ตายเลย
Fire in the hole!
จังหวะนี้เขาได้หยิบเมฆขึ้นมาแล้วปาไปสิ ไม่ได้ ตายมึงยิงกันตั้งนานไม่ ตาย
Fire in the hole!
โอเค ตีสกอร์ขึ้นมาเป็น2-3นะครับ เฮ้ยไม่ได้เปลี่ยนปืนเลย
Okay, let's go.
เดี๋ยวปืนพัง เฮ้ยไม่ใช่มีดดิปืนดิ
Fire in the hole!
เออเป็นเคไฟธรรมดาเดี๋ยวปืนพังนะครับ ขี้เกียจเอาเงินไปซ่อมตอนนี้กำลังเก็บเงิน
Fire in the hole!
Headshot.
ลูกซองเอ้ยมีสไนไม่ไปละ ตัวหนึ่งข้างล่าง ข้างหลังมา ลงมาแทนละ ไม่มีนี่หว่า อุ้ยข้างหน้ามีระเบิดไม่เข้า บนหัวเรานะครับนั่นไง มันอยู่ข้างบนห้องเอนะฮะ
Okay, let's go. Fire in the hole!
สกอร์นี่ตีขึ้นมาแล้วเป็น 3-3 นะครับ ลูกซอง จ่อ บุกไปเลยไม่มีใครแล้วน่ะ มีปะวะ ในห้องนี้มีหนึ่ง
Headshot.
อ้าวไม่เห็น
Okay, let's go.
โปเป่าหนึ่งแดง หนึ่งเพชรเหรอ
Fire in the hole!
อ้าว มึงจะวิ่งไปให้มันตายทำไมวะเนี่ย
Headshot.
ระเบิดจะเก็บไว้ดองปลาไงฮะ โอ้ยแม่นแม่นจุงแพ้แล้วไม่เป็นไรหรอก ช่างมันนะฮะ แกไม่มาแพ้โชว์
Blue team win.
โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ